สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake TTE Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ต้องบอกว่าเราเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ พัดลม Riing จากทาง Thermaltake แต่ในกล่องเซตนั้นเนี่ยที่เรารีวิวไปมันจะเป็นตัว controller 1ตัว แล้วก็มีพัดลม 1 ตัว ซึ่งวันนี้ครับมาแบบชุดเต็มชุดใหญ่และมีขายแล้วด้วยนะฮะที่ในประเทศไทยเรานำเข้ามาแล้วครับ Thermaltake เอามาขายกับพัดลม Riing ก็ต้องบอกว่ามี 2 เซตนะครับ ก็คือเซตแบบพัดลม 3 ตัวแล้วก็พัดลม 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ครับคือพัดลม Riing RGB นะครับ ในตลาดเนี่ยต้องบอกว่าทาง Thermaltake ทำออกมาจะมีพัดลม Riing พัดลม Riing ก็จะมีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว สีขาวสีก็จะประมาณนี้ อาจจะมีมากกว่านี้นะจำไม่ได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แยกออกมาจากพัดลม Riing อีกทีหนึ่งก็คือพัดลม Riing RGB นะครับ ก็อย่างที่เคยรีวิวไปแล้วก็คือมันจะมีตัว controller 1ตัวกับพัดลม 1 ตัว แต่ตัวนี้พัดลม 3 ตัวกับ controller 1 ตัวนะครับ ก็วันนี้เราจะมา unbox แกะกล่องพร้อมกับเซตให้ดูการใช้งานเวลาเรา ใช้งาน 3 ตัวแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงจะหล่อเหลาสักแค่ไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากหน้ากล่องเลย หน้ากล่องครับจะเหมือนเดิมครับ เหมือนกับพัดลม Riing ตัวแรกนะครับที่มีพัดลมตัวเดียวกับตัว controller นะฮะก็คือนี่ Riing 12 ก็คือไซส์ 12 RGB ครับ 256 สี PWM ก็คือสามารถปรับรอบได้นะครับ นี่ก็จะมี เขาจะมีสเปคเพิ่มมาก็คือพัดลมขนาด 120 คูณ 120 คูณ 25 นะครับ แล้วก็ Max ตัวนี้คือจะเป็นเสียง สูงสุด 26.4 เดซิเบล ส่วนความเร็วของรอบพัดลมที่ 1,500 รอบนะครับ 1,500 RPM นะฮะ ตรงนี้ก็รายละเอียดเขาจะเขียนไว้พัดลม Riing LED and Fan Speed Controller นะครับ พัดลม Riing ก็ 3 ตัว เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ด้านข้างก็ เป็น ส่วนชื่อแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ ชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่น ส่วนฝั่งนี้ครับเขาจะมีในเรื่องของฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พวกแผ่นยางที่กันสะเทือนติดตั้งแล้วไม่ทำให้เคสเป็นรอยต่างๆนะครับ มีไฟ ก็ประมาณนี้นะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างก็แค่มีพัดลมเพิ่มมาจากเดิมนะครับ ก็แกะกล่องออกมา กล่องนี้จะหนาหน่อย กล่องเก่าเนี่ยจะเล็กๆนะครับ แกะออกมาก็จะมีชุดน็อต ไขมา มีน็อตสกรูสำหรับยึดหม้อน้ำนะครับ ก็จะเป็นน็อตตัวยาวๆหน่อย แล้วก็น็อตสั้นสำหรับยึดกับเคสกับพัดลมนั่นเอง แล้วก็มีตีนตุ๊กแกมาให้ อันนี้แน่นอนว่าเอาไว้ติดกับตัว controller กับเคสนะครับ ก็ต้องบอกว่า Thermaltake เนี่ยทำหลายอย่างนะ คือ อย่างตัวปรับรอบพัดลม ตัว ตัว hub อะ hub fan hub อะตรงนั้นก็จะใช้เป็นตีนตุ๊กแกหมดเลยนะครับ นี่ครับตัวปรับรอบนะครับของเขา หน้าตาเหมือนเดิมครับ ก็จะมีโหมด Play Pause แล้วก็ Speed โหมดนี้เอาไว้ปรับไฟ Play Pause ก็ไว้ให้ไฟวนลูปไป 256 สีนะครับ เราอยากได้สีไหนเราก็กดหยุดเท่านั้นเองนะฮะ โอเค นี่คือ1ตัว เขาเรียกว่าตัวหลักเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีไฟนะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดน็อตเสริมมาอีกนะครับ ก็ให้มาครบ 3 ตัวนะฮะ โอเค แล้วก็มี manual guide คู่มือการใช้งาน ซึ่งไม่ต้องไปดูมันนะครับ พัดลมมันเป็นส่วนที่ง่ายสุดแล้ว หมดแล้วในตัวกล่อง โอเค ตั้งไว้ ต่อมาครับตัวพัดลมเหมือนกันทั้ง 3 ตัวนะครับ พัดลม Riing นี่ หยิบมาดูสักตัวหนึ่งก่อน อ้อ มีนี่ด้วยครับ อีกหนึ่งส่วนครับ ตัวนี้คือสายสำหรับเชื่อมต่อนะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะฮะ กับการต่อไฟเลี้ยงนั่นเอง มาดูตัวพัดลมครับ เหมือนเดิมครับ ดีไซน์มาแบบ Riing ซึ่งข้อแตกต่างของพัดลม Riing RGB กับ Riing เนี่ย ก็จะมีนิดหน่อยในเรื่องของแกนกลางเขานะครับ พัดลม Riing ทั่วไป Riing ที่เป็นสีเนี่ย ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย จะมีไฟอยู่จุดเดียวนะครับ แต่พัดลม Riing เนี่ย Riing RGB เนี่ยจะมีไฟอยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือฝั่ง 2 ฝั่งอย่างเงี้ย ไฟมันก็จะตีรอบวงเลยนะครับ ให้ไฟที่สว่างสม่ำเสมอ ซึ่งตัว Riing ที่ผมใช้เนี่ย ตัวนั้นจะมีข้อเสียตรงนี้นึงตรงที่ว่า ไฟมันจะดูสว่างมุมหนึ่ง แต่มุมปลายๆเนี่ยจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลามีฝุ่นเยอะนะครับ จะเห็นไฟเป็นเส้นเลย ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยสวยมาก เพราะฉะนั้นต้องทำความสะอาดครับ เพื่อความสวยงามที่อยู่ยาวนั่นเอง มาดูดีไซน์ของเขานิดนึง พัดลมครับ มาแบบใบหนาๆเลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ารองรับไว้ที่ 1,500 รอบนะครับ สูงสุด โดยที่ speed จะมีเสริมอยู่ก็คือ low noise mode เนี่ยจะมีความเร็วรอบอยู่ที่สูงสุด 1,000 รอบนะครับ ก็จะเป็น 400 ถึง 1,000 นะครับ สูงสุดนี่ 800 ถึง 1,500 นะครับ รองรับการใช้งานไฟก็ 12 โวลต์นะ ก็ประมาณนี้ หน้าตาก็เหมือน Riing แบบทั่วๆไปเหมือนเดิมเลยนะฮะ ตรงมุมก็มีจุกยางอยู่นะครับ เอาไว้ติดกับเคสแล้วทำให้พลาสติกไม่บดกับเคสทำให้เคสไม่เป็นรอยด้วย แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบต่อ 3 ตัวนะครับ เข้ากับตัว controller ตัวนี้กันนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของการปรับแต่งค่าว่า 3 สีเนี่ยจะสวยสักแค่ไหนนะครับ เพราะคราวที่แล้วเนี่ยเรามีแค่ตัวเดียวเนาะมันไม่ค่อยสวย คราวนี้มาดู 3 ตัวครับว่าจะสวยสักแค่ไหน รอสักครู่ไปติดตั้งก่อน มาถึงส่วนของการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ อุ้ยเจ็บ <laughs> ตรงนี้ครับอย่างที่บอกไว้ มันคือการต่อไฟเลี้ยงนะครับที่เราจะเสียบมาจากคอมนะ ก็ จะมี 3 ปุ่มเหมือนเดิมมีโลโก้ Thermaltake แล้วนี้ก็เชื่อมต่อ 3 พิน ไม่ใช่สิ 3 ชุดนะครับ เป็นพัดลม 5 พินนะฮะ โดยส่วนโหมดเรามาดูโหมดก่อนโหมดแรกครับไฟสีแดงโหมดที่ 2 น้ำเงินขาวเขียวกดโหมดไปเรื่อยๆนะอันนี้คือหยุดปิดเราปิดไฟตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ต่อมากระพริบอย่างนี้ มันคือการวนลูปครับ คือลูปมันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยแดงน้ำเงินขาวเขียวแล้วก็ปิด กระพริบคือวนลูปวนลูปคือไฟมันจะไล่ไปทั้งหมด256สีไล่ไปตลอดเลยอย่างนี้ สมมุติเราอยากได้สีเขียวกดหยุดตรงปุ่มกลาง เราก็ได้สีเขียวอมเหลืองๆนิดๆมือลั่นไปนิดนึง เราอยากได้สีอื่นนะกดใหม่กดเพย์ใหม่สีฟ้านี่ฟ้าน้ำทะเลเราอยากได้ ไม่ชอบอ่ะอยากน้ำเงินเลย อ่ะ ไม่เอาเปลี่ยนอีก อันนี้น้ำเงินกว่าน้ำเงินเข้มกดหยุด ม่วงม่วงม่วงออกม่วงม่วงเห็นไหมมันก็จะไล่ไปทั้งหมด256สี นะครับ ชมพูและ ย้อนกลับมาแดง ไปเหลือง โอเคนี่คือส่วนของวนลูปนะครับอีกส่วนหนึ่งคือส่วน speed ตัวนี้เนี่ยหน้าที่ของเขาคือ ปรับรอบพัดลมรอบมันจะช้าลงนะฮะอันนี้ก็เร็วขึ้น โอเคแล้วกันก็ประมาณนี้ครับกับการเซตส่วนของพัดลมแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปช่วงท้ายกันครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับนี่ครับคือหน้าตาของเขาโดยรวมนะครับต้องบอกว่าการปรับแต่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ set speed นะครับปรับโหมดแล้วก็ในเรื่องของการ play pause การหยุดไฟสีเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างครับและ การเซต3ตัวไฟจะเหมือนกันทั้งหมดนะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่าถ้ามันเซต สีละตัวได้ อาจจะสวยกว่านี้นะครับส่วนอันเนี้ยเขาเหมือนเซตมาเป็นกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปสีเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกคือถ้าแยกได้นะว่าตัวนี้เอาสีนี้ตัวนี้เอาสีนี้สีนี้น่าจะสวยกว่านี้นะครับผมและอีกส่วนหนึ่งครับที่รู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็คือแรงลมนะครับที่เขา confirm ไว้ว่า 1,500 รอบใช่ไหมตรงนี้เนี่ยพัดลม Riing ถูกออกแบบมาให้ใช้ร่วมกับหม้อน้ำแต่ผมรู้สึกว่าการเอาพัดลมเนี่ยมาอังหน้าหรือว่าเอามืออังดูเนี่ย มันจะดูเบาๆไปนิดนึงนะยังไม่ดูแบบแรงจนถึงขั้นเป่าหม้อน้ำให้เย็นได้นะครับความรู้สึกนะความรู้สึก ก็ ตัวนี้ครับคืออีกหนึ่งจุดนะครับของพัดลม Riing แต่ว่าทั้งเรื่องของความสวยงามเนี่ยถือว่าสวยนะครับการปรับแต่งสีได้มากกว่าพัดลมในรุ่นอื่นๆนั่นเองนะฮะ โอเคก็สำหรับใครที่สนใจนะครับต้องการความสวยงามปรับเปลี่ยนสีได้ไม่ซ้ำของแต่ละวัน7วัน7สีเลยนี่ครับพัดลม Riing RGB นะครับจาก Thermaltake ก็หาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับผมโอเคครับสำหรับบทความนะครับของพัดลม Riing RGB เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ที่ www.compete-tv.com นะครับฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วย facebook.com/completeproduction สำหรับวันนี้ครับผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ